หูฟังมีจอตัวแรกของโลกนะครับ ของ JBL จะสู้กับตัวท็อปสุด Apple AirPods Pro 2 หรือของ Sony ตัวท็อปได้หรือเปล่า แล้วมันจะตัดเสียงหมาเห่า แฟนทำอาหาร หรือช่างทำงานเป็นนี้น่าสนเนอะ เดี๋ยวเปรียบเทียบให้ดูนะครับ ขอเหอะของใหม่ก่อน ปึ้ง นี่นะครับฟึ้งโอ้โห หมุนมาเป็นตัวนี้ครับ นี่เลย นี่คือ Tour Series Box Set JBL Dare to Listen มีหูฟังหลายตัวมาก แต่ตื่นเต้นกับตัวนี้ โอ้ย มันมีอะไรบ้างข้างในนะครับ โคตรเท่ ดูกล่องดิ ไปเสร็จก็ปิดอย่างนี้เลย ไม่เคยได้มาก่อนนะ เห็นพวกยูทูบเบอร์ดัง ๆ ระดับโลกเขาได้กัน ผมก็แบบ ขอบคุณมากฮาเลลูยา JBL หูฟังที่เคสมีจอรุ่นแรกของโลก ตัวแรกของจักรวาลหรือเปล่าไม่รู้ เพราะเอเลี่ยนไม่รู้แม่งเคยทำมาก่อนหรือเปล่า สงสัยว่าเจ้าอื่นทำไมเขาไม่ทำกัน เราต้องพูดก่อน Apple AirPods เนี่ย พวก True Wireless Audio ของ Apple ทั้งหมดเนี่ย ปีหนึ่งมันขายประมาณ 70 กว่าล้าน US ดอลลาร์ ถ้าคิดเป็นเงินประมาณคร่าวๆเนี่ย ไม่เยอะนะฮะ Apple ขายหูฟังได้ประมาณ5แสนกว่าล้านเอง AirPods Pro 2 เขาเนี่ย ขายได้ประมาณ 40,000 กว่าล้าน ขายได้เยอะมากนะ เขาไม่ทำจอที่เคสเพราะอะไรรู้ไหม Apple ต้องความ minimalist และที่สำคัญคือการแสดงผลทุกอย่างก็ให้เปิดมือถือดูเอาดีวะ หูฟังที่ทำโดยบริษัทมือถือไม่ว่าจะเป็น Samsung Huawei หรือ Apple เนี่ยเขาก็ทำไงให้มันลิงก์กับมือถือเขาแต่ผมรู้สึก JBL เป็นบริษัทไม่มีมือถือเป็นของตัวเอง ไม่ได้ใหม่มากออกมาสักพักแล้ว แต่เพิ่งมารวมกับหูฟัง Tour M2 ซึ่งเป็นตัวนี้ เปี้ยง ตัวนี้กับตัวนี้ใส่มาอยู่ในกล่องนี้นะครับ โอ้โห คือตอนนี้ผมได้หูฟัง 2 รุ่น Tour 1 M2 แล้วก็ Tour Pro 2 อ่ะ มันคือรุ่นของหูฟังที่สุดจริงๆ นี่หยิบให้ดูเลยดีกว่า นี่ฮะโอ้โห นุ่มชิบหาย ตัวนี้คือพรีเมียมสุดแล้ว ผมมีตัวหนึ่งนะ ตัวนี้เจ๋งกว่าตัวหนึ่งอีกอ่ะ นี่ฮะโคตรหล่อ เฮ้ย อันนี้แบบพี่จับมีความพรีเมียมโคตรๆตัวนี้เป็นหูฟัง over ear นะ ของ JBL ที่ตัดเสียงได้ดีที่สุดของรุ่นเลย แล้วตัวนี้ก็เป็นหูฟังตัวแรกที่มีจอ เป็นตัวอย่างให้ดูแต่จริงๆเปิดนี่ดูสิหล่อมากอะบ้านึกว่าจะจอเล็กๆ นี่นะดูสิดูข้างหลัง งามแท้ๆ อันนี้เทคโนโลยีมันเยอะมากเลยจัดเต็มเลยนะ เอาแบบเอาสเปคขึ้นนี่คือปัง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 ตรงนี้นะมันมีนี่ฮะอ่านดูเลยอ่านนี่เห็นปะก็เนี่ยไมค์6ตัวเนี่ยบลูทูธ5.3 เยอะแยะหมดตอนนี้นะฮะ ผมได้ยินเสียงทุกคนอยู่นะครับ noise cancelling แล้วก็ปุ๊บตัดเลย โลกนี้มืดไปเลย เฮ้ย บ้า บ้าเสียงพัดลมหาย ดับจริง ๆ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหูดับลองมาเยอะอันนี้มันตัดหูดับแบบบ้าบอมาก สุดทีนมากๆ ไม่เคยเจอเป็นประสบการณ์ใหม่นะครับ คือปกติผมจะแบบเข้าไปในมือถือเลยนะ นี่หลังจาก sync กับ iPhone แล้วนะฮะ iPhone รุ่นไหนของพี่
5 Pro Max 1 TB สีไทเทเนียมธรรมชาติ
<laughs> ครั้งแรกนะครับ ผมจะไปเล่นเพลงโดยที่แบบไม่ได้หยิบมือถือมาเลย ลองดูดิ ไปเอาหูเทพที่พี่สร้างขึ้นมาเอง
Calling it quits now, baby, I'm a wreck. Much, but you don't got shit to say.
ตื่นเต้นมากที่เป็นจอนะครับ ไม่รู้ว่าดีหรือเปล่า ตอนแรกว่า เฮ้ย ถ้าเป็นจอแล้ว control ไม่ได้เนี่ยเพื่ออะไรวะ จอแสดงผลอย่างเดียวใครจะเอา แต่จอนี่มันอย่างกับ iPad mini ตัวจิ๋วอะเราสามารถ play ตรงนี้เลย play เพลง เปลี่ยนเพลงเนี่ยปรับเสียงตรงนี้ได้เลย ANC ตรงนี้เลย เพลงบางเพลงเหมาะกับ vocal บางเพลงเหมาะกับแจ๊สเบสหนักๆหน่อยปรับตรงนี้ได้หมดเลย เฮ้ย มี timer set ได้ด้วยเว้ย 5 นาที 10 นาที ปรับได้ถึง 1 ชั่วโมงนะ นี่ Spatial Sound แบบเราจะเล่นเกม นี่ Screen Brightness ปรับตรงนี้ด้วย Wallpaper ข้างหลังนี่นะ Voiceware ด้วยนะครับ Auto Play Pause มี Notification นี่ฮะดูสิ Find My Buds ได้ด้วย กดดิ นี่โอเคอ่ะเจอแล้วเจอแล้วพี่จะหยุดหยุดหยุดที่สำคัญเคสหูฟังบ้าอะไรมีไฟฉาย เห็นไหมเป็น flashlight ได้ด้วย เป็นไฟฉายได้ด้วย นี่มันอย่างกับ Apple Watch หูฟังมีไฟฉายอ่ะ เฮ้ยโหเขาแถมเคสหนังมาด้วยนะฮะนี่ ตกใจ ปึ้ง แล้วตัวนี้ตัวนี้นะครับ นี่ Tour One M2 ต้องบอกว่ามันใส่สบายมาก แล้วตะกี้ตัดเสียงนี่คือแบบโอมพอเจ้ามาเจ้านี่ค่ะดีที่สุดตัวหนึ่งที่เคยได้ฟังเลยนะ ตัดแบบพวกสบายโคตรๆนะฮะฟีเจอร์โอ้โหดับไปเลย ฟีเจอร์ก็นี่ปัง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 นะฮะ ดูสิ โคตรคุ้ม เป็นอันเนี้ยเป็นอันที่นุ่มที่สุดอันหนึ่งที่เคยจับเลยนะจึงพับเก็บอย่างนี้ได้เหลือแค่นี้เอง JBL Tour 1 M2 เนี่ยเรื่องตัดเสียงดีมากจริงหมาเห่าอยู่นะ ตัดเสียงไปเลย หรือเช่นเสียงพวกช่างทำงานเนี่ยนะครับ แฟนคุยโทรศัพท์ แฟนเล่นเกม แฟนทำอาหารเรียบร้อยกดปุ่มเดียวหายตัวไปเลย ข้อเสียมันคืออะไร ผมรู้สึกอันเนี้ยมันมีน้ำหนักนิดนึง เพราะมันมีจอด้วย แล้วผมก็มีความเสียวว่าถ้าตกไปเนี่ยจอจะเป็นไรไหม แต่พี่ว่าจอน่าจะแข็งแรงอยู่ตามจากวัสดุที่แบบกันตกอยู่แล้วระดับนี้ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปโยนจากโดรนมาให้ดีกว่านะครับเอาขึ้นโดรนไป ทั้งสองรุ่นเนี่ยคุณก็สามารถเข้าไปปรับฟีเจอร์ให้เหมาะกับตัวคุณในแอปได้นะครับ คือข้อดีของ JBL นะฮะ คุณสามารถ custom นะฮะ EQ ได้เนี่ยผมก็เซตของผมไปเองนะจึ๊ดจึ๊ด คือ EQ มันโหดมากที่มีจออ่ะ บางคนจะบอกมีจอทำไม มีจอไปเพื่อ ถ้าคุณต่อ JBL Tour Pro 2 ตัวเนี้ยต่อกับ device ที่มีจอแต่ลงแอป JBL ไม่ได้ อย่างเช่นทีวีที่บ้าน หรือเครื่องเล่นเกม device ต่างๆเนี่ยครับ คุณจะปรับโหมดยังไงอ่ะ เห็นปะฮะ เห็นภาพมาว่าคุณก็ไม่สามารถปรับอะไรได้เลย ตัวเนี่ยฮะ ถ้าเปรียบเทียบ Apple เนี่ย AirPods Pro 2เนี่ยนะครับราคามันใกล้เคียงกันนะ ที่บอกว่าไม่มีจอคือใช้มือถือควบคุมล้วนๆ คุณจะเอาของ Apple ไปต่อกับพวก Product อื่นนะครับ คอมพิวเตอร์หรือเกมพวกนี้มันใช้ได้แหละ แต่มันไม่สามารถปรับ EQ จะปรับอะไรมันก็ต้องปรับทาง earbud ล้วนๆ แต่การที่มันคุณมีจอเนี่ยแหละครับ ก็คือว่าสามารถต่อกับ Product ที่ไม่มีจอคือชอบนะ ของ JBL เนี่ยมันสามารถเชื่อม device ได้ 2 อันที่บอก 2 device จริงๆ Apple เนี่ยถ้าคุณใช้ Apple AirPods Pro เนี่ยมันไม่ได้ต่อ 2 อันพร้อมกันนะเขาเรียก seamless switch ก็คือเหมือนใช้ iPhone ไป iPad มันก็ disconnect แล้วมาต่อ iPad แบบให้มันลื่นที่สุดแต่ตัวนี้คือเชื่อม 2 ตัวพร้อมกันได้เลยแบตเตอรี่อะตัวหูฟังของมันเองเนี่ยครับเนี่ย8ชั่วโมง 6 ชั่วโมง เวลาไปญี่ปุ่นเนี่ยแบตหมดก่อนถึงญี่ปุ่นตลอด อันนี้8ชั่วโมงนะฮะ นานกว่า คุณภาพเสียงอะรวมถึงการปรับ EQ แล้วนะ อันนี้แบบบอกตรงๆว่า Tour Pro 2 คุณภาพเสียงดีกว่า แต่เขาได้มาถึงเรื่องหูดับ ผมรู้สึกว่าของ Apple AirPods Pro 2 เนี่ยทำได้ดีกว่าของ JBL สัก 10% Ambient Aware หลังจากหูดับเนี่ยเวลามีใครพูดขึ้นมาเนี่ยใกล้เคียงกันมาก Apple จะดีกว่าประมาณ5%แล้วถ้าพูดถึง Sony เปรียบเทียบกับ Sony ตัวท็อปเลยรุ่นนี้นะฮะ Sony ตัวท็อปเนี่ย แต่คืออันนั้นมีจอ Sony ไม่มีจอนะฮะ เชื่อมาตอนฟังเทียบเสียงอะมันมีความใกล้กันมาก บางเพลง Sony Bass ก็ดี บางทั้ง Treble ต่างๆเนี่ยมันก็คือแบบขึ้นอยู่กับเพลงเลย บางเพลง JBL ก็ชนะ บางเพลง Sony ก็ชนะนะครับคราวนี้ขึ้นอยู่กับคุณไงนี่เป็นความเห็นส่วนตัวล้วนๆนะนี่ฮะก็ถือว่าเป็นหูฟังมีจอที่ตอนแรกเนี่ย 7.5 เต็ม 10 แต่พอมาดูลึกซึ้งอยู่กับมัน 2 อาทิตย์แล้วเนี่ยนะ ผมรู้สึกผมกล้าให้เต็มปากแล้วว่าตัวเนี้ยมัน 9 เต็ม 10 เลยตัวนี้ ดีกว่าที่คิดมาก ไม่ได้บอกอะไรดีที่สุด ตัวนี้นะครับ 9,990 บาท ราคาสูงนะ อย่าเพิ่งซื้อครับ อยากรู้เสียงเป็นยังไง ไปลองก่อน ไม่คิดว่ามันจะดีขนาดนี้ ทุกกระบวนเสียงสมกับเป็นหูฟังราคา 9,000 กว่าบาท นี่คือเป็น world first smart case นะฮะ smart จริงไหมอ่ะ Yes, I think so. JBL.
I dare you to listen JBL.
สับไข่ให้ด้วยนะคะ เมื่อคืนกลับคนเดียวตาฝาดปะเนี่ย
เจ๋งนะเนี่ย ขอบคุณ JBL นะฮะ แล้วก็มหาจักรด้วยครับ ขอบคุณครับ สุดยอดมากอันนี้ โถ่ย เจ๋งนะ